ทางด้านก็ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับประจำจังหวัดนราธิวาสเชิญทุ่งรังยังชีพระราชทานมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลตันยงมัดนะครับอำเภอระแหะจังหวัดนราธิวาสครับ
ค่ะ
โดยว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับพร้อมด้วยผู้แทนปภผู้แทนจากพมของนราธิวาสในอำเภอระแหะนะครับนะก็ลงพื้นที่เนี่ยของตันยงมัด มอบถุงยังชีพพระราชทานนะครับให้แก่ทางด้านก็จำนวนห้ารายแก่นาง นายรสดีเจ๊เงาะนะครับมาสิบเจ็ดปีอันนี้แกป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับนายอ้วนดีลิ้วเก้าสิบปีแล้วนี่เป็นความดันโลหิตสูงนะครับ นายเกลือคงสุวรรณเจ็ดสิบเอ็ดปีนี่โรคโลหิตสมองเหมือนกันและกันนายบุญนอแดงร้อยปีแล้วนะครับคุณตานะ
อืม
อันนี้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับและก็มีเด็กยิ่งมูรานีกามากับสิบสองปีครับอันนี้พิการทางสมองแต่กำเนิดนะครับนะทั้งห้ารายเนี่ยภายใต้การดูแลของญาติและครอบครัวอย่างใกล้ชิดครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะท่านก็ได้นำความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อมีต่อผู้ป่วยติดเตียงที่ต้องประสบปัญหาภัยจากธรรมชาติอย่างความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้มอบถุงยังชีพพระราชทานให้กับจังหวัดนราธิวาสจำนวน สามพัน ชุดและการถุงยังชีพพระราชทานสำหรับเด็กอีกหนึ่งร้อยห้าสิบชุดเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยที่นราธิวาสค่ะ
อืม